ครับมาดู พ่อแม่ ครับถุงเงินนี่ครับตัวเมียหน้าด่างมาดูลูกชุดที่3กันครับ พ่อแม่พี่น้องนี่ชุดที่3นะครับคอกนี้ก็ได้2นะครับคอก2คอกที่3แล้วครับคอกนี้ คอกที่3คอกที่2มีคนรับไปดูแลต่อแล้วครับ คอก3คอก3คอก3คอกที่3แล้ว ชุดแรกหน้าด่างยังสร้อยคอไม่ออกนะครับ นี่ครับดูตัวเมียครับ ตัวเมียตัว นะครับ